เอาหวัดดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พบปะกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องว่างเว้นไปหลายมื้อเพราะว่าเฮามีภารกิจ บ่ได้พบปะกับพี่น้อง ก็เป็นระยะเวลา ประมาณ อาทิตย์ กว่าๆ 8-9 มื้อหรือ10 มื้อเนาะครับ เนื่องจากมีภารกิจเฮ็ดนำบ้านนำเมืองเทปูนเนาะครับเทปูนในบ้านหลังบ้านเฮ็ดครัวใหม่ แล้วก็บ่สามารถสิถ่ายทำให้เบิ่งได้เพราะว่าเฮาก็เดินไปเดินมา นู่นนี่นั่น ผู้ถือกล้องบ่มีเนาะครับเฮาก็เลยวางเว้นไป ก็คิดฮอดพี่น้องเนาะครับเคยพบปะกัน มื้อนี้ก็มากับ <coughs> เมียเก่าเนาะครับคลิปที่แล้วมากับผู้สาวเก่า เพราะว่า เฒ่าเมียใหม่บ่ทันมี <laughs> หาอยู่มันบ่ได้ ก็เลยได้เรียกผู้เก่านี่แหละเนาะพี่น้องพบปะ
เฒ่าไปแห้งแล้วเนาะจักผู้ใดสิมาเอา
แขวก็ขูเบิดอ้าปากขึ้นเห็นแต่เหลียกไก่ปั่นเลี้ยวเข้าถ้ำ <laughs> ปั่นหินย่อยในถ้ำพี่น้อง เฒ่าหลาย เนาะเอามื้อนี้ก็พบปะพี่น้องเช่นเคยเนาะครับสัพเพเหระคุยกับพี่กับน้อง ก็หลายมื้อที่บ่ได้พบปะพี่น้องก็คิดฮอด FC พี่น้องทนงค์ channel เฮาก็อยู่กับพี่กับน้องคือเก่าเนื่องจากติดภารกิจนะครับยังบ่ทันแล้วนะครับทำคลิปนี้แล้วก็ ปิดคลิปแล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดกิจกรรมนั่นต่อไปจนกว่าว่ามันสิแล้วเนาะครับ ก็คิดฮอดพี่น้องหลายบ่แล้วก็ วางมือมา ถามไถ่พี่น้องซะก่อน เนาะครับพี่น้อง FC ปฏิว่าไปทางไหนน้องทนงค์ channel คือมิตรคือมีแต่เนาะว่า อาจสิกิจเนาะครับก็อยู่กับพี่น้องคือเก่าเนื่องจากเฮามีภารกิจต้อง ทำงานเนาะครับก็เลยวักไว้เว้นไว้ ก็อยู่กับพี่น้องแล้วก็พบปะกับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็มากับยาย กับเมียเก่าเมียใหม่ก็หาบ่ได้เนาะครับเนื่องจากเฒ่าแล้ว อันนี้ก็ พบปะพี่น้อง เป็น คลิปที่เท่าไหร่13 14ผมก็บ่ได้จำเนาะครับ มื้อนี้ก็มาสัพเพเหระคือเก่าเนาะครับเอากับพี่กับน้อง ฝนก็ตกมื้อวานเมื่อก่อนตกดีพี่น้องฝนช่วงนี้ เนาะพบปะพี่น้องก็ยังบ่ได้ ทำคลิปออกต่างสถานที่ เพราะว่าภารกิจเฮายังหลายอยู่เนาะครับ ฝนก็ตกดี พี่น้องก็คงสิ ได้ฝนได้น้ำอยู่พอสมควรเนาะครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล พืชพันธุ์ธัญญาหาร ต้นไม้ต้นไหลก็สิปงยอดปงหยัง โดยเฉพาะผักติ้วเนาะครับผักติ้วนานี่ผักติ้ว
ผักติ้วผักหวานดอกกระเจียว
ผัก ผักติ้วผักหวานดอกกระเจียวเคยกินมาแต่ยังเล็กยังน้อย โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยจังน้อยก็
คันมีอึ่งอึ่งก็บ่ล่ะ
จังน้อยก็เป็น
หาเบิ่งอึ่ง ไล่เขียดอีโม่นั่นแหละ
เป็น อิหยังอะเขาเอิ้นหยังดอกผักติ้วเนาะซุป
ดอกผักติ้ว
ขาวจากผากโอ้ยซุปดอกผักติ้ว มันละแซ่บแต่พี่น้องคนสมัยเก่าเนาะ
แต่ว่ามันตกบ้านฮอดบ้านโคกบ่
เด็กน้อยกูมือก็หูว่าดอกผักติ้ว <laughs>
บ่เขาบ่รู้ดอกซุมื้อ
แต่ว่าเฮาเคยอยากเคยกินเฮาก็เว้าสู่พี่น้องฟัง
เพราะว่าเขาก็บ่กินเป็นคือเราซ้ำ
ผักติ้วแบบนั้น มากับแฟนกับเมีย ก็สู้กัน ตายายจ้างเขาซอย ช่วงหนึ่งเนาะครับช่วงที่สองก็มาเฮ็ดกับเมียเก่ากับยายนี่ละ อ้าปากขึ้น ปานเลี้ยวเขาทำนะ <laughs> เรียกไก่ปานหินย่อย
มันเฒ่าเนาะแขวก็เฒ่านำเนาะก็โลนไปนำ
ปานหินย่อยนะทำเฉียวกับมุ้งเมียมาบังจังไหมจังหน่อยโกนจึงปึงอยู่พี่น้อง เราเฒ่ามาเนาะการเวลามันก็เป็นเครื่องยืนยันบ่งบอกว่าเราต้อง เดินทางมาไกลแล้วก็ สังขารนี่ยังก็ล่วงโรยไปเป็นธรรมดาเนาะครับ ช่วงนี้ว่าง <coughs> ก็ใกล้เข้ามาแล้วตกเดือนกุมภามีนาเมษาหลังจากสงกรานต์แล้วเราก็ สิเข้าหน้าฝนเวียนไปเวียนมากันโยงสิล่ะพี่น้องบ่เคยว่างเว้น วิถีชีวิตของคนเฮา สิแตกต่างแน่ก็คือหน้าที่การงานเนาะครับ บางคนก็มีหน้าที่การงาน แตกต่างกันไป เฮ็ดงานในโต๊ะในดินสอปากกาอีหยังก็ว่าไป ท้องไร่ท้องนาเฮาก็อยู่แบบท้องไร่ท้องนาเฮามีหยังก็เฮ็ด เกี่ยวกับไร่นาพืชพันธุ์ธัญญาหารสวนยาง หรือสวนหมากไม้อีหยังก็แล้วแต่พี่น้องสิมีสิกิจกรรมทำไปเนาะครับ มื้อนี้มาพบปะพี่น้อง คือเก่า หลังจากนี้แล้วเฮาก็จะได้ไปทำงาน ส่วนที่มันเหลือปวดเอ็นงอนเอ็นข้อกับปานนั้นนี่พี่น้อง มื้อนี้บุคลิกบ่นิ่งปานใดเพราะว่าเฮาสู้งานมาหลายมื้อ กินยาอยู่เรื่อยเนาะครับตามวัยของเฮา หน้านี้ก็ สมัยตะกี้เนาะเคยไป อิหยังล่ะ โศกทั้งไตไงทั้งเทิง พี่น้องเคยได้ยินบ่โศกทั้งไตไงทั้งเทิงเบิ่งทั้งลุมจุ่มน้ำล้างยางเมียบ้าน เคยพาผู้สาวไปขัวบ่หอยพี่น้อง ขัวบ่หอยสมัยตะกี้โอ้ย เฮาเสียมโศก ผมได้เว้าอยู่บ่เศร้าโศกทั้งไตไงทั้งเทิงผู้สาว <laughs> แม่นหยังโศกทั้งไตไงทั้งเทิงผู้สาวเขาบ่อยากไปนำเนาะเขาว่าเว้าอีหยังก็บ่เข้าใจเนาะครับ โศกทั้งไตก็คือขัวหอยไงทั้งเทิงก็มีเฟี้ยงมีไม้เฮาก็ไงออกเนาะครับ โศกทั้งไงโศกทั้งไตไงทั้งเทิงเบิ่งทั้งลุมก็คือเฮาเสิร์ฟเฮาเบิ่งไปนำเดี๋ยวเสียมมันสิซับเล็บตีนเฮา อันนี้เคยไปขัวบักหอยแต่ยัง เป็นหนุ่มเนาะครับบักหอยหลายแต่กี้ ก็พอได้อยากได้กินอีสานบ้านเฮามีหลากหลายเนาะครับ เกี่ยวกับอีสานบ้านเฮา เรื่องทำมาหากิน หลังจากนั้นเฮาก็มาออมมาต่อยก้นต่อยหยังกินกันก็แซ่บเนาะพี่น้อง
เสียบักหอยอันเสียอิหยังล่ะผักขม
ผักขมผักนั่น
ผักไห่ไก่หั้นแหละ
พบปะสัพเพเหระพี่น้องคิดฮอดพี่น้องหลายก็เว้าไปมีหยังก็เว้ากับพี่กับน้องไป เนาะครับ
มื้อบ่มีดอก
อันใดจูบบ่ได้เฮาก็ไม่เสียบจิ้มออกมาทั้งเสียบทั้งจูบทั้งจูบทั้งเสียบนำ <laughs> เป็นแซ่บนี่พี่น้องบัดสุดท้าย
ที่ไปขัวบักหอยซุบ่มี เบิดแล้วเขาเจ้า
อันใดจูบบ่ได้เฮาก็ไม่เสียบหัวจิ้มออก
เอาไปขายเบิดเนาะ
อันใดจูบได้เฮาก็จูบนะครับอันนี้เว้าเรื่องขัวบ่หอย
ซุมื้อนี้ก็มีแต่ซื้อกิน
สมัยนั้นเนาะครับ ผู้มื้อนี่ก็มีกินแต่ไปซื้อเอาน้ำห่างร้านน้ำตึกน้ำร้าน
เขาเจ้ามาใส่มาเราก็ไปซื้อมากินบักหอยขัวบ่มี
นะครับอันนี้บ่เรื่อง เว้าเรื่องฤดูกาลเนาะครับฤดูกาลเขตท้องที่นึงก็เขาเจ้ามีงัวมีควายหลายเขาเจ้าก็สิไปขุดเบ้าเนาะครับพี่น้อง บางท้องที่ก็สิบ่ฮู้จักบางท้องที่ก็ อาจสิฮู้จักดีเนาะครับขุดเบ้า แจออกมันสิเป็นม่นๆแจออกมาเว้ยพี่น้องเอ้ย
รุ่นเรารู้จักอยู่แล้วแต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานบ่รู้เลย
รุ่นลูกรุ่นหลานก็คงสิบ่ฮู้จักเนาะครับ
บ่รู้
เพราะว่าขุดเบ้ากัน
ขุดเบ้านี่มันหยังบุ คนบ่รู้
พบปะพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจอยู่ นะครับก็ถือโอกาสมาพบปะพี่น้อง หลายครั้งหลายคราที่ว่างเว้นไป นะครับขอโทษขออภัยเพราะว่าเฮายากนะครับ ยากการยากงาน ของ ภารกิจในบ้านในเฮียนเฮานะครับFC ก็โทรเข้ามาถามโอ้คือว่างเว้นเดี๋ยวไปจังได๋ว่าซั่นก็ถือว่ายากเฮาก็ ติดภารกิจเดี๋ยวก็เฮ็ดน้ำใส่ ฝาผนังข้างนี่เฮาก็สิได้ฉาบนะครับก็สิได้แบบเหมือนกันไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ ไปธุระจะเข้าก่อน
โอ้ย นั่น ขยะเพิ่นมาเก็บขยะ
เก็บขยะ
ก็เอาออกไปแล้วล่ะยาย เอาออกไปแล้วให้เรียบร้อยแล้ว รถเก็บขยะ
เดี๋ยววันเจ้าว่าเราออกไป
โอ้ยเรียบร้อย จักหน้าที่คือหยังตัว
บ่ เอามาหูจักหน้าที่บ่
เพราะว่าเฮามันมีประตูเหล็กเนาะพี่น้องประตูเหล็กถ้าเฮาล็อกไว้เขาก็เข้ามาบ่ได้ผมก็ได้เอาถังขยะออกไปล่อไว้ข้างนอก ครบรอบทางตำบลเพิ่นก็มาเก็บ
เดือนละเที่ย
ทำความสะอาดหมู่บ้านในตำบลเฮาเนาะครับ พบปะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ทำการบ้านมาเนาะครับ คิดได้ว่ามัน โดนจนเกินไปก็ภารกิจงานก็ยังบ่ทันแล้ว ก็เลยคิดอยากพบปะมีหยังก็อดสาฟังกันไปอดสาเว้าไปเนาะครับคลิปที่แล้วก็ฟังอยู่ จดๆจัดๆเนี่ยก็อาจสิมีบ้างเพราะว่าบ่เฮาบ่สามารถสิเซ็ก นั่นได้ นะครับเฮาก็กำลังหาเงินหา ทองซื้อไม้ เกี่ยวกับไม้เนาะครับ มัน อุปกรณ์ยังบ่ทันเพียงพอก็พี่น้องก็คิดฮอดพี่น้องหลาย ก็อยากพบปะกับพี่น้อง กับยายเนี่ย คู่ปรับด่ากันเรื่อย น้องนึง
คู่กัดนั่นแหล้ว บ่แม่นคู่ปรับเด้อคู่กัด
คู่ทุกข์คู่ยาก คู่ทุกข์คู่ยากทั้งดีทั้งชั่วเนาะครับวิถีชีวิตของเรา
เว้ายากแน่ก็กัดกันแหล้วเฒ่ามาแล้ว
ใครอยู่หูบ่หนวกพี่น้องคันหูหนวกได้ฮ้องใส่กันปานไปเลี้ยงช้างเลยคันเว้าแฮก็ศูนย์ บางคู่เนาะครับผู้เฒ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นหูหนวกก็มีโอ้ยแต่อยู่นำกันลำบากครับพี่น้องเอ้ย คนหูหนวกคันลูกเต้าบ่มาสื่อสารก็ซั่วสิรู้เรื่องกันมื้อนี้ปานผิดกันปานไปเลี้ยงช้างผู้อยู่ฟังอยู่ไกลปานคนฆ่ากันพุ่น อันนี้ก็พอฟังกันรู้เรื่องแต่ว่าอวยหน้าหนีบ่ ได้ยินคือกัน
บ่ได้ยินแล้ว
คันอวยหน้ามาหากันนี่ ส่งสิ โอเคสื่อสารกันได้อยู่ นะครับนี่เนื่องจากวัยของเฮา วัยของเฮามันก็ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องหูตาก็บ่ดี ก็คุยไปนำเบิ่งเวลาไปนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮา ก็ไปตามวัยสิ่งใดก็ สังขารทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่18เนาะครับปี8กุมภาพันธ์
หือ
18เนาะมื้อนี้
โอ้18จั่งใด
วันที่8บ่แม่น18นี่แหละหูหนวก <laughs> มื้อวานวันที่7มื้อนี้วันที่8เนาะครับมันก็ไปเรื่อยๆครับ <coughs> ปากก็บ่ดีเนาะพี่น้องเอ้า เวลาขึ้นเร็วแท้พี่น้องเลย แป๊บเดียวสิได้ลาพี่ลาน้องแล้ว การ พบปะพี่น้องก็จูจาหาแลนเนาะครับยังว่างมือ บางหันก็พาใหม่ยังบ่ทันแล้วเฮาก็มาพบปะก่อน ว่าพี่น้องโทรเข้ามาหา ก็เลยอยากยืนยันว่าอยู่เคียงข้างพี่น้องอยู่บ่ไปทางใด ที่พักไปก็เนื่องเฮามีภารกิจผูกพันต่อเนื่องก็เลยพักไปนะครับก็ขอ พี่น้อง FC สุขุสุขคนกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับเฮาอยู่กับพี่น้องตลอดไปเอ้าได้เวลาแล้วพี่น้องลาพี่ลาน้องแล้วบัดยายเอ้ยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ